ทิพยเข้ามารับประกันภัยช่วยเหลือเอเชียประกันภัยแล้วเนี่ยนะเราจะเผชิญปัญหาเองหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมธรรม์โควิดนะครับการที่ลูกค้าของบริษัทเอเชียประกันภัยมาเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์โควิดของทิพยประกันภัยเนี่ยจะทำให้ทิพยเนี่ยเซตามไปด้วยไหม ผมขอยืนยันว่าไอ้การที่เราทำหน้าที่อย่างนี้เนี่ยเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของเราหมายถึงของทิพยประกันภัยนั้นนะครับเพื่อที่ต้องการที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในยามที่เขาวิตกกังวลแล้วก็มีปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่ว่านี้นะครับแล้วเราก็เป็นบริษัทประกันวินาศภัยอยู่แล้วแล้วบังเอิญเรื่องที่เขาได้รับการเดือดร้อนในคราวนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องหรือสืบเนื่องมาจากการที่เขาทำประกันวินาศภัยมันก็เลยเป็นหน้าที่ของบริษัทประกันภัยทั้งหลายเนี่ยที่ต้องมาช่วยกันดูแลในเรื่องนี้เพื่อจะทำให้ประชาชนหรือสังคมเห็นว่าธุรกิจประกันภัยนั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นนี่นะครับจริงๆแล้วผมขอแบ่งเป็น2ตอนนะครับตอนที่1ก็คือว่าถ้าผู้ประกันภัยของเอเชียประกันภัยที่ถือกรมธรรม์ประกันภัยโควิดนั้นเนี่ย มาเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ของทิพยประกันภัยนะครับ ถึงแม้ยังเป็นกรมธรรม์ประกันภัยโควิดแต่ความคุ้มครองจะไม่เหมือนเดิมอันนี้ผมอยากจะช่วยเน้นย้ำนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ประกันภัยของบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เข้าใจคิดว่าย้ายมาทิพยประกันภัยแล้วเนี่ยได้รับความคุ้มครองเหมือนเดิมทุกประการไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทิพยตั้งแต่ต้นมาแล้วเราไม่รับ ประกันภัยโควิดในลักษณะของเจอจ่ายจบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้ายมาเป็นกรมธรรม์ของทิพยประกันภัยก็จะได้รับความคุ้มครองเป็นกรมธรรม์ประกันภัยโควิดที่ให้ความคุ้มครองเฉพาะกรณีที่เป็นโคม่าจากการติดเชื้อ นะครับแล้วก็จะได้รับความคุ้มครองในวงเงิน 300,000 บาท นะครับอันนั้นเป็นกรมธรรม์ที่เรา ยินดีให้กับประชาชนหรือว่าผู้ถือกรมธรรม์ของเอเชียนั้นนะมาเปลี่ยนเป็นความคุ้มครองนี้นะครับได้ทั้งหมดทุกคนนะครับถ้าเขาเจตนาจะมาเปลี่ยนแต่การมาเปลี่ยนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเปลี่ยนอัตโนมัติทุกๆกรมธรรม์ นะครับเราจะให้เปลี่ยนเฉพาะกรมธรรม์ที่เจ้าของกรมธรรม์หรือผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยของเอเชียนั้นแสดงเจตนาว่าอยากจะเปลี่ยนเราไม่ได้มีการบังคับเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนทุกๆกรมธรรม์นะครับ ผู้ถือกรมธรรม์เนี่ยทรงสิทธิ์ในเรื่องของ unearned premium ว่า unearned premium ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยนะเขาจะไปทำอะไรก็ได้เขาจะไปขอรับเป็นเงินคืนหรือเขาจะไปขอเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์กับบริษัทประกันภัยที่ร่วมโครงการเป็นกรมธรรม์ประเภทอื่นๆก็ได้หรือจะมาเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ประกันภัยโควิดก็ได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ประกันภัยโควิดมีเฉพาะทิพยประกันภัยเจ้าเดียวที่รับอยู่ นะครับทีนี้พอบอกว่าทิพยประกันภัยรับเรื่องของประกันภัยโควิดมาแล้วมันจะมีผลกระทบต่อฐานะการเงินหรือความแข็งแกร่งของทิพยประกันภัยหรือไม่ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า กรมธรรม์ประกันภัยโควิดที่เราให้มาเปลี่ยนนั้นเนี่ยนะครับยังเป็นกรมธรรม์ประกันภัยที่เรายังคงมีการ ขายหรือจำหน่ายให้กับประชาชนโดยทั่วไปอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าทิพยประกันภัยนั้นเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าเราจะอยู่เคียงข้างกับ ประชาชน อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าถึงทุกวันนี้นะครับเราอาจจะมีการหยุดขายกรมธรรม์บางประเภทซึ่งเต็มสิทธิ์ไปแล้วนะครับแต่เราก็ยังมีกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 ที่ให้ความคุ้มครองโคม่านี้อยู่นะครับซึ่งยังมีอยู่2แผนก็คือแผนที่ให้ความคุ้มครอง 300,000 บาท นะครับเบี้ยประกันภัย300 บาทต่อปี กับอีกแผนหนึ่งก็คือให้ความคุ้มครองโควิดในเรื่องของโคม่านี่ครับ 500,000 บาทให้ความอันนั้นเบี้ยประกันภัยก็คือ500 บาทต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นการแปลงกรมธรรม์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่มความเสี่ยงหรือภาระ ให้กับบริษัททิพยประกันภัยเลย เพียงแต่เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ถือกรมธรรม์ของบริษัทเอเชียประกันภัยเท่านั้นนะครับแล้วก็จะไม่มีผลกระทบต่อความแข็งแกร่งทางด้านฐานะการเงินของทิพยประกันภัยแต่ประการใดนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ยังเป็นเรื่องที่ทางคปภ.และกองทุน นะครับซึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ชำระบัญชีนั้นนะ อยู่ระหว่างของการพิจารณาว่าให้ผู้ประกันภัย นะครับของบริษัทเอเชียประกันภัยทราบว่าเขาจะมีการทำหนังสือยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยไปให้กับผู้ประกันภัย นะครับโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไปแล้วเขาก็จะมีการคำนวณ unearned premium ก็จะมีการแจ้งให้กับผู้ถือกรมธรรม์ของบริษัทเอเชียทราบว่าแต่ละท่านนั้นเนี่ยยังมี unearned premium เหลืออยู่เท่าไหร่และสามารถที่จะนำ unearned premium ที่ว่านั้นนะครับจะไปแลกเป็นกรมธรรม์หรือเอาไปซื้อเป็นกรมธรรม์กับบริษัทประกันภัยเข้าร่วมโครงการหรือถ้าเป็นกรณี unearned premium ของกรมธรรม์ประกันภัยโควิดจะมาแลกซื้อประกันภัยโควิดของทิพยประกันภัยก็สามารถทำได้ครับอันนั้นจะเป็นภาพรวมที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงให้ทุกท่านทราบเพราะว่าตอนนี้ผู้ประกันภัยของเอเชียก็ค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็สับสนหลายๆท่านนะครับติดต่อมาทิพยประกันภัยโดยเข้าใจว่าทิพยประกันภัยรับโอนกรมธรรม์มาเลยในความคุ้มครองลักษณะอย่างเดิมซึ่งตรงนี้อยากจะขอเรียนย้ำว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราเป็นทางเลือกให้กับประชาชนว่าถ้ายังต้องการความคุ้มครองที่เกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นั้นเนี่ยนะครับทิพยประกันภัยก็ยินดีให้มาซื้อกับทิพยประกันภัยแต่ความคุ้มครองที่ว่านั้นเนี่ยจะเหลือเฉพาะความคุ้มครองที่เป็นเรื่องของโคม่าอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำกรมธรรม์ทั้งหมดที่จะมาเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ของทิพยประกันภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกรมธรรม์โควิดนะครับเราจะออกกรมธรรม์เป็นแบบ digital policy ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีการแจ้งเจตนาไปยังกองทุนกองทุนส่งข้อมูลไปทางทิพยประกันภัยเราก็สามารถจะอัปโหลดข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็ทำเป็น digital policy ส่งกลับไปที่โทรศัพท์มือถือหรือหมายเลขอีเมลหรือว่าอีเมล address ของผู้ประกันภัยได้โดยทันทีอันนั้นก็จะเป็นความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ผู้ประกันภัยก็จะได้มีหลักฐานว่าได้มีการมาซื้อหรือมาเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ของทิพยประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว